สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับ ผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยเพื่อนของท่านนะครับ ในวันนี้นะเป็นเช้าของวันพุธ <laughs> มักจะลืมวัน <laughs> วันพุธที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็อย่างที่รับปากไว้ว่าจะมาคุยกันต่อในเรื่องของความมหัศจรรย์ของสมองมนุษย์นะ โดยเอาวิทยาศาสตร์ มา อธิบายพุทธศาสตร์นะครับ สวัสดีทักทายนะครับ พี่มนต์ครับ คุณสิริวิภาครับ คุณปิยมาพร คุณพอพิษ คุณนันทา คุณสิริวิภา คุณสุทธยา คุณคัญชนานะครับ อาจารย์ปุ๋มมาแล้วนะครับ วันนี้สิ่งที่จะพูด <laughs> สิ่งที่จะพูดนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมไม่เคยได้ยินได้ฟังจากที่ไหนมาก่อน <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์ นะครับขึ้นมาเองจากความรู้นะเท่าที่มีเกี่ยวกับด้านของสมอง แล้วก็ความรู้เท่าที่มีเกี่ยวกับด้านพุทธศาสนา ซึ่งผมก็ไม่ได้นับเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งคู่นะต้องบอกอย่างนี้นะ <laughs> ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ว่าก็เอาละ เรารู้สมองพอสมควรนะครับ เรารู้พุทธศาสนาพอสมควรนะครับ เราลองเอามา2อย่างนี้มาผนวกกันเล่าให้ฟังนะ ซึ่งผมว่ามันน่าสนุกและน่าสนใจ แล้วถ้าเราเรียนวิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ไปในทำนองนี้ ผมว่ามันน่าสนุกมากๆนะ สิ่งเหล่านี้ท่านจะไม่สามารถที่จะไปหาจากที่ไหน ฟังจากที่ไหนได้เลยนะ <laughs> นะท่านจะไม่สามารถจะหาฟังจากที่ไหนได้เลยนะครับ ผมรับประกันว่าสิ่งที่ท่านจะได้ยินนี้จะเป็นครั้งแรกของท่าน <laughs> โอเค เอาละ เมื่อวานเนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องสมองนะ สมองเนี่ยเริ่มต้นจากเซลล์เซลล์เดียว นะครับ จากเซลล์เซลล์เดียว 1 เซลล์ของร่างกายเราหลังจากที่พ่อแม่มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ 1 เซลล์นั้นนะขยายเป็น 2 2 เป็น 4 4 เป็น 8 แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ นะจนก่อไปเกิดเซลล์มหาศาลที่เป็นเซลล์ของร่างกายเรานะครับ ทีนี้เซลล์เนี่ยนะฮะที่เป็นเฉพาะเซลล์สมองเนี่ยวันนี้เราจะพูดถึงสมองนะ เซลล์ของสมองเนี่ยเฉพาะสมองเนี่ยมีประมาณแสนล้านเซลล์ นะครับใน1แสนล้านเซลล์แต่ละ1เซลล์มีเยื่อใยเป็นแขนงประสาทที่ไป สื่อสารกับเซลล์ต่างๆรอบๆข้างอีก นะ เซลล์ละ50ทางประมาณโดยประมาณนะครับผมเองก็ไม่เคยได้นับจริง <laughs> แต่ตามตำราเขาว่าอย่างนั้นนะมันมีไป synapse กับเซลล์ข้างๆอีกประมาณ50ตัว เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันว่าโครงข่ายของเซลล์ประสาทของมนุษย์เนี่ย มันมหัศจรรย์ขนาดไหนนะครับ นอกจากเซลล์ที่มันอยู่ในสมองแล้วเนี่ยนะฮะมันยังมีเซลล์สมองบางส่วนเนี่ยแยกออกมาเป็นก้านสมองเพื่อคุมระบบประสาทอัตโนมัติ นะมีก้านสมองมี cerebellum ซึ่งเอาไว้ควบคุมการทรงตัวนะครับลงมาในไขสันหลังนะเพื่อที่จะไขสันหลังเนี่ยก็เป็นจริงๆเหมือนเซลล์เดียวกันกับสมองนั่นแหละ นะครับ ลงมาเพื่อที่จะส่งเส้นประสาทเนี่ยไปควบคุมแขนขา นะกระเพาะอาหารหัวใจลำไส้นะครับปัสสาวะ นะฮะ ขับถ่ายนะครับแล้วก็ลงไปควบคุมที่ขาแม้แต่กระทั่งควบคุมกระทั่ง เหงื่อว่าจะออกไม่ออกนะนี่คือความมหัศจรรย์ของเส้นประสาทนะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยต้องเอาทีละ part ผมเอา part ของสมองก่อนแล้ววันนี้ผมจะเอาเรื่องของสมองมนุษย์เนี่ยไปโยง เข้ากับรูปนามของ พระศาสดาของเรานะครับ เรื่องรูปเนี่ย พูดไปหลายรอบแล้วเราจะไม่พูดอีกแล้วนะเราอาจจะมีการเกี่ยวข้องมาแต่จะไม่แจกแจงในรายละเอียดอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงนามนะ นามเนี่ยนะมี เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ นะครับ ทีนี้เนี่ย ความที่มันเป็นนามเนี่ยนะครับถามว่าแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ยพอจะบอกได้ไหมว่าส่วนใด ที่เราเอาไว้ใช้ แมทช์กับนามที่พระพุทธเจ้าพูด นะวันนี้มีจริงๆมีนะครับผมจะพูดให้ฟังอันนี้สมองนะครับ เอาซีกซ้ายเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปซีกซ้ายเนี่ยเป็นสมองข้างเด่นนะครับ เมื่อวานเนี่ยพูดถึงตัว frontal lobe ไปแล้วนะครับ ไม่มีอะไรชี้เลย <laughs> กรรไกรก็น่าเกลียดเกิน <laughs> ไม่เป็นไรนะเอานิ้วแล้วกันนะนิ้วนะ frontal lobe เนี่ยนะครับ frontal lobe เนี่ยตั้งแต่สีแดงออกมานะครับนี่คือ frontal lobe ตั้งแต่สีน้ำเงินนี้ลงไปถึงสีม่วงๆนี้นะครับคือ parietal lobe นะครับนี่คือสมองฝั่งซ้ายนะนี่อย่างนี้นะเทียบอย่างนี้นะครับฝั่งซ้ายเป็นอย่างนี้นะ นี่คือ parietal lobe นะครับสีเหลืองๆเนี่ยนะครับคือ temporal lobe นะครับ นะสี ส้มๆอ่อนๆเนี่ยเขาเรียกว่า occipital lobe นะครับ แล้วก็มี cerebellum นะครับอันนี้คือสมองน้อยนะครับแล้วก็ก้านสมองนะนี่คือก้านสมอง สมองเอาแบ่งง่ายๆแค่นี้ก็พอนะครับทีนี้เมื่อวานผมพูดถึง cerebellum พูดถึง frontal lobe ไป frontal lobe เนี่ยมีหน้าที่ที่สำคัญมากคือ executive function นะที่ผมบอกไปอะว่าเขาจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เป็นมนุษย์อะ เป็นมนุษย์ที่ดูดีได้นะครับ จุดนี้แหละที่ผมกำลังจะบอกมาเชื่อมโยงกับศาสนาพุทธว่าจุดเนี้ยเกี่ยวข้องกับอะไรนะถ้าจะเกี่ยวข้องอะไรที่ผมจะนึกถึงก็คือเกี่ยวข้องกับฮิริโอตปะ นะครับนี่แหละฮิริโอตปะเนี่ยถ้าพูดให้มันชัดๆเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละนะ frontal lobe นะ ความเกรงกลัวความละอายต่อบาปนะทีนี้ในบางคนเนี่ย เมื่อ frontal lobe เนี่ยมันเสียไปนะครับ ความที่มีฮิริโอตปะมันก็จะลดลงเพราะว่ารูปมันเสียไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าโยงกับศาสนาพุทธเนี่ยก็คือฮิริโอตปะ และยังโยงไปถึงเรื่องของความจำด้วย สัญญานะ สัญญาเนี่ยความจำของเราเนี่ยนะครับเอาพี่ป้อมมาโอ้โหดีใจมากๆเลยมีแต่คนคิดถึงพี่ป้อม <laughs> พี่ป้อมมาแล้วนะวันนี้มาฟังเรื่องอะไรแปลกๆหน่อยนะ เรื่องนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนแล้วก็ผมก็เชื่อว่าทุกคนก็คงจะยังไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อน นี่แหละครับนี่คือฮิริโอตปะนะแล้วก็เป็นส่วนของสัญญานะความจำนะครับ ความจำเนี่ยจริงๆเรื่องสัญญาความจำเนี่ยมันกระจายไปทั่วเนื้อสมอง นะครับ แต่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่จะใช้ในการความจำแล้วก็การตัดสินใจที่เราจะทำ action อะไรบางอย่างที่จะก่อเวรก่อกรรมทั้งหลายเนี่ยอยู่ในสมองส่วนนี้แหละนะครับ frontal lobe ของเรานะ เมื่อวานพูดถึง frontal lobe ไปเยอะแล้วถ้าใครยังไม่ได้ฟัง frontal lobe ย้อนกลับไปฟังนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ parietal lobe parietal lobe คือ lobe ตั้งแต่สีฟ้าสีม่วงนี้นะ สีฟ้าสีม่วงนี้นะถ้าเทียบกับสมองก็อยู่ประมาณตรงแถวๆนี้นะครับแถวๆนี้นะครับ parietal lobe เนี่ยเป็นจุดที่เอาไว้รับ ความรู้สึก นะโดยเฉพาะส่วนสีฟ้าเนี่ยที่เขาแยกสีออกมาให้ชัดเจนเนี่ยนะครับ เป็นตัวหลักในการรับความรู้สึกของร่างกายเรา ร่างกายเราเวลาที่เรารับความรู้สึกเนี่ยเอากายสัมผัสก่อนนะกายสัมผัสนะ สมมติว่าเราเอามือนะครับ ของเราเนี่ยไปจับ ทุเรียน ทำไมทุเรียนก็ไม่รู้แต่นึกขึ้นมาถึง <laughs> นะไปจับทุเรียนเฮ้ยหนามแหลมตำเจ็บปั๊บเส้นประสาทจากมือเราเนี่ยนะครับที่รับความรู้สึกเจ็บปวดเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไป จากเส้นประสาท เล็กๆนะวิ่งเข้าไปจนถึงไขสันหลังวิ่งเข้าไปถึงสมอง ผ่านทาลามัสนะครับแล้วก็มาแปลผลอยู่ตรงนี้แหละครับ <coughs> นี่แหละตรงสีฟ้านี่แหละ นะนี่คือ sensory นะครับความรู้สึกทางกายนี่ผมกำลังมาพูดถึง part ไหนรู้ไหม พูดถึงวิญญาณ วิญญาณในศาสนาพุทธนะครับวิญญาณ ความรู้สึกของมือนะความได้กลิ่นได้กลิ่นก็คล้ายกันได้กลิ่นก็เข้าทางจมูกใช่ไหมมี olfactory มีเส้นประสาทสมองคู่ที่1มารับกลิ่น พอรับกลิ่นเข้าไปเขาก็จะเข้าไปในสมองและมาแปลผลเช่นเดียวกัน แต่จะแปลผลอีกที่หนึ่งเดี๋ยวจะชี้ให้ฟัง นะตามองเห็นโอ้ตามองเห็นยังพูดไม่ได้รับกลิ่นจริงๆมาที่นี่งั้นผมพูดไปเลยเนาะรับกลิ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมาทาง temporal lobe นะครับตามองเห็นเนี่ยโสตะ ตาที่เขาเรียกจักขุเนาะจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณเวลาตาที่ไปกระทบกับรูปผัสสะภายนอกเจอกับผัสสะในเราคือตาเรา นะวิญญาณรับรู้เสร็จนะเข้าทางเส้นประสาทตา และเวลามาแปลผลอยู่ที่ occipital lobe นี่ lobe นี้นะครับนี่คือจุดที่รับเกี่ยวกับวิญญาณทางตานะเนี่ยวิญญาณทางตาจะมาที่นี่ วิญญาณทางกายสัมผัสมาที่นี่ temporal วิญญาณทางหู ได้ยินเสียงแปลผลได้ และวิญญาณทางกลิ่นส่วนใหญ่จะมาที่ temporal lobe แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะว่าสมองเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ มันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กัน นะ แบบมหาศาลนะมันเชื่อมโยงอย่างที่บอกไปเซลล์1เซลล์ของเซลล์ประสาทเนี่ยมันเชื่อมโยงกับอีก50กว่าเซลล์นะครับเพราะฉะนั้นสัมพันธ์กันหมดมันไม่ exact 100% นะว่าทุกอย่างจะต้องมาอย่างนี้ วิญญาณมีอะไรบ้าง สัมผัสมานี่นะ ตามานี่มา occipital lobe หูจมูกมา temporal lobe นะครับกายสัมผัสมา parietal lobe นะครับ นะอันนี้ก็คือลักษณะของ สมองนะที่รับเรื่องของวิญญาณ นะ สมองส่วนอื่นอีกผมพูดรายละเอียดอีก parietal lobe ให้จบก่อนนะอาจจะมีการข้ามไปเรื่อยๆนะแต่ parietal lobe เนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่เป็นตัวรับความรู้สึกนะครับ พอพูดถึงตอนนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงโรคโรคหนึ่งขึ้นมาเพื่อนๆรู้ไหมว่ามีบางคนเนี่ย เขาเกิดมาพร้อมกับ เขาไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด ไม่มีวิญญาณในการรับความรู้สึกเจ็บปวดประหลาดไหม มีนะครับแต่เราพบน้อยมากนะโรคนี้นะครับ เราเรียกว่า congenital นะ insensible to pain with anhidrosis นะเราย่อภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า CIPA นะ CIPA นะครับ congenital insensible to pain with anhidrosis นะครับก็คือไม่มีเหงื่อด้วยนะคนเหล่านี้ก็จะไม่เจ็บและไม่มีเหงื่อ นะเกิดความผิดปกติถ้าในทางกรรมเราก็ต้องบอกว่าไม่รู้ไปทำกรรมอะไรมาแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับความรู้สึกเจ็บปวดได้ นะครับ ในทางการแพทย์อธิบายได้ว่าเขามีความผิดปกติของยีนตัวหนึ่งซึ่งมันทำให้การเปิดปิดโซเดียมเนี่ย การควบคุมโซเดียมในร่างกายของผิดปกติโซเดียมนี่เป็นตัวหนึ่งในการสื่อกระแสประสาทนะครับพอผิดปกติตรงนี้ตัวเขาจะไม่สามารถที่จะส่งกระแสประสาทความเจ็บขึ้นไปได้นะเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้สึกเจ็บปวด เพื่อนๆฟังดูเฮ้ยดีสิเกิดมาไม่มีความรู้สึกเจ็บไม่มีความรู้สึกปวด นะ ฟังดูมันก็เหมือนดีแหละแต่ถามว่ามันดีจริงๆไหมมันอาจจะไม่ดีก็ได้เพราะอะไรเพราะจริงๆกระบวนการความเจ็บปวดของร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับมีไว้เพื่อป้องกันร่างกายนะ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ทรมานเราอย่างเดียวนะ คือทรมานอะโอเคนะแต่เขามีไว้ป้องกันร่างกายด้วยนะครับเช่นเราอยู่ๆเราเดินไปเหยียบตะปูอย่างเงี้ย เห็นไหมถ้าเราไม่รู้สึกเกิดอะไรขึ้นครับเราจะเหยียบมิดเลย ถูกไหม เราไปจับหม้อร้อนๆ ถ้าเราไม่รู้สึกว่ามันร้อนถ้าเรารู้สึกมันร้อนเราจะรีบปล่อยถูกไหมฮะแต่ถ้าเราไม่รู้สึก เขาก็จะเบิร์น ถูกไหมนี่คือโรคหนึ่งที่ ทำให้ผมนึกถึงนะแต่ว่าอันนี้มันเปรียบเป็นจริงๆมันเป็นเกี่ยวข้องกับสารสื่อประสาทที่ส่งขึ้นมาถึงสมองนะครับแต่อันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณธาตุเหมือนกันนะที่เกี่ยวกับกายนะโอเคนะ ทีนี้ parietal lobe รับ sensation โดยส่วนใหญ่นะแล้วก็สามารถที่จะ ประมวลผล ประมวลความนึกคิดได้ด้วย สังขารคือความนึกคิด ก็อยู่ใน parietal lobe อยู่ใน frontal lobe ด้วยอยู่ใน parietal lobe ด้วยนะครับ นี่คือตัวสังขารคือจิตความสังขารเนี่ยถ้าใครที่พอรู้ศาสนาจะพูดว่าจะเข้าใจว่าผมพูดว่าสังขารคือความคิดปรุงแต่งต่างๆความคิดปรุงแต่งของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ parietal lobe นี่แหละและอยู่ที่ frontal lobe นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมองสองส่วนนี้เสียหายไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความคิด ของเขาเนี่ยก็จะผิดเพี้ยนไปจากความปกติได้นะ อันนี้คือ เอานามมาเชื่อมกับรูปนะครับ ต่อมาอ้าว temporal lobe temporal lobe เนี่ยนะครับความสำคัญของเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับการ ได้ยินเสียง การได้กลิ่น แล้วก็เกี่ยวข้องไปกับการสื่อสารเอาอย่างนี้แล้วกันนะเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ temporal lobe เนี่ยถ้าจะไปผูกโยงกับ ทางศาสนาก็เป็นวิญญาณตัวหนึ่งที่ ไว้แปลผลนะในด้านกลิ่นด้านเสียงนะเป็นโสตวิญญาณอะไรอย่างนี้นะแล้วก็เป็นการดมกลิ่นนะครับ temporal lobe นะทีนี้บางคนเนี่ย temporal lobe เสีย temporal lobe เอาเฉพาะโดยข้างซ้ายนะครับโดยข้างซ้ายนะ ข้างซ้ายของ temporal lobe เนี่ยเป็นสมองข้างเด่นของมนุษย์ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมธรรมชาติต้องสร้าง ให้มันเป็นอย่างนั้นนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมีน้อยรายมากเลยที่ ความเด่นของสมองนี่จะไปอยู่ข้างขวานะมีน้อยรายนะครับทีนี้ความเด่นของสมองที่อยู่ข้างซ้ายเนี่ยทำให้อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม บุคคลที่มีความบาดเจ็บของสมองฝั่งซ้าย นะครับ สมองฝั่งซ้ายจะคุมแขนขาด้านขวานะเขาจะอ่อนแรงที่แขนขาด้านขวา นอกจากนั้นแล้วเขาจะมีปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการสื่อสาร ที่ผิดปกติและมีปัญหาได้ ซึ่งมันมีสมองส่วนที่รับคำพูดแล้วแปลผลคำพูดและสั่งให้พูดออกไปเนี่ยนะครับ อยู่ในสมองส่วนนี้แหละเขาเรียกว่า temporal lobe ซึ่งอันหนึ่งเขาเรียกว่า Broca area นะครับอีกอันหนึ่งเรียกว่า Wernicke area นะซึ่งผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้ว Broca สั่งให้พูด Wernicke รับเสียง เวลาที่ผมสื่อสารไปถึงเพื่อนๆอย่างนี้ เพื่อนๆได้ยินเสียงนะวิญญาณทางหูเนี่ยรับแล้วนะทางหูเนี่ยรับแล้ววิ่งเข้าไปถึงเซลล์ประสาทต่างๆเข้าไปถึงสมอง พอถึงสมองเนี่ยตัว Wernicke area เนี่ยนะเขาประมาณโดยประมาณนะฮะ ว่าพอ Wernicke area รับปั๊บ เขาก็จะแปลผลคำพูดนั้นสมองส่วนอื่นๆทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้าใจ ว่าคนคนนั้นเนี่ยพูดอะไร แปลผลแล้วทีนี้พอแปลผลแล้วเนี่ยเราจะ action กับคำพูดเหล่านั้นอย่างไรนะครับสมองส่วนต่างๆนี่แหละเหมือนกันเลยเขาก็จะมารวมกันแล้วสั่งเข้าไปที่ Broca area นะฮะเป็นสมองส่วนที่สั่งให้เราพูดได้ แล้วเราก็จะพูดออกไปนะ เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยใช้ทั้งการรับและการส่งการรับและการส่งมีทั้ง sensory มีทั้ง motor มีทั้ง input และ output นะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ temporal lobe โอเคนะครับ แต่การแปลผลประมวลผลทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่สมองส่วน frontal กับ parietal ซะเยอะนะมันอยู่ที่ทางนี้ซะเยอะนะส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นตัวรับตัวส่งอะไรมากกว่านะครับ ทีนี้เอาอีกส่วนหนึ่ง ส่วนนี้เรียกว่า occipital lobe occipital lobe คือสมองส่วนด้านหลัง นะครับเดี๋ยวผมพูด parietal ยังไม่temporal ยังไม่จบขออภัยนะขอย้อนกลับมานิดนึง เพราะฉะนั้นคนที่เสียหายพวกนี้จะมีอาการที่เขาเรียกว่า aphasia ซึ่งเคยพูดไปแล้วคลิปหนึ่ง aphasia ที่คุณพระเอกบรูซวิลลิสเป็นนะเขาเสียหายที่บริเวณนี้แหละครับบรูซวิลลิสที่บอกเป็น aphasia เขาไม่สามารถที่จะสื่อสารด้านการพูดได้เนี่ยนะครับก็แล้วแต่ว่าความเสียหายเขามากน้อยแค่ไหนแต่เขาเสียหายที่สมองส่วนนี้แหละครับนะต่อมานะครับ สมองส่วนนี้เรียกว่า occipital lobe occipital lobe นี่คือสี ส้มนะส้มอ่อนๆนี่นะถ้าผมถือสมองอย่างนี้นะแปลว่าผมหันหน้าอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆ พอจะนึกภาพตามนะ นี่คือสมองซ้ายนะฮะผมหันหน้าอย่างนี้นะฮะ โอเค <laughs> มีคนบอกถ้างั้นถ้าอย่าล้มอย่าล้มข้างซ้ายใช่ไหมโอ้ใช่ใช่ข้างซ้ายคีปเอาไว้เยอะๆนะคีปไว้เยอะสมองซ้ายนี่สำคัญมากๆนะ occipital lobe มีหน้าที่ทำอะไร occipital lobe เนี่ยนะฮะ ของมนุษย์เนี่ยถือว่าเล็กนะ แต่ถ้าเป็นของสัตว์ที่มันต้องใช้สายตามากๆเนี่ย occipital lobe เขาเนี่ยเราพบว่า occipital lobe เขาพัฒนากว่าเรามากเช่นพวกสัตว์ที่หากินกลางคืนนกที่บินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ย occipital lobe เขาเจ๋งกว่าเรา นะครับนะแต่ขณะที่ข้างหน้าเขาน้อยกว่าเรานะเพราะฉะนั้นความคิดกระบวนการคิดเขาสู้เราไม่ได้ นะแต่ occipital lobe เนี่ยเขาเจ๋งมาก สีส้มนะครับมาถึงสีส้มแล้วนะ occipital lobe มีหน้าที่ในการแปลผลการมองเห็น นะ เวลาที่เรามองเห็นเนี่ยนะฮะ ตาเราเนี่ยนะ พอเราเห็นวัตถุอันหนึ่งสัมผัสกับวัตถุนะครับ เข้าไปสู่ตาเส้นประสาทตานะครับมันจะผ่านเส้นประสาทตาที่ชื่อ optic nerve นะ optic nerve เนี่ยจะมีเยื่อเส้นใยประสาทนะแผ่ไปทั่วเลยจริงๆ optic nerve นี่หมุนจนแบบเวลาผ่าตัดนี่แบบ <laughs> ต้องระวังเขามากๆนะแล้วก็มันจะแทรกซึมอยู่ในเนื้อสมองอีกหลายๆส่วนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาจะวิ่งมาที่นี่ สุดท้ายปลายทางเขาอยู่ที่นี่ตรงนี้ครับคือจุดที่เราแปลผลภาพการมองเห็น นะแปลภาพการมองเห็นอย่างสมมุติว่าผมเห็นโทรศัพท์มือถือผมก็อ๋อเนี่ยโทรศัพท์มือถือนี่มันมาแล้วเนี่ย occipital lobe รู้แล้ว occipital lobe แล้วผมก็คิดแล้วเฮ้ยผมจะทำยังไงกับโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ผมจะกดเล่นผมจะโทรหรือผมจะวางซะนี่สมองส่วนอื่นก็มาทำงานแล้วก็จัดการซะ ผมเห็นกรรไกร เฮ้ยแหลมคมเห็นกรรไกรครั้งแรกเนี่ยมันมาที่นี่ เฮ้ยแหลมคมจังกลัวนี่มาแถวนี้แล้วแถวนี้แล้วสมองส่วนใน frontal กับ parietal เริ่มแล้วเฮ้ยกลัวเฮ้ยเดี๋ยวมันจะบาดเราหรือเปล่า วางดีกว่านี่มาใช้สีแดงเนี่ยเป็นมอเตอร์ แล้วก็สั่งเส้นประสาทให้วาง กรรไกรซะวางมีดซะ นะ นี่คือการสื่อสารของระบบประสาทนะซึ่ง ผมว่าถ้าเราตอนเราเรียนน่ะเราก็เรียนประมาณนี้แต่ว่าเราลองเอาวิทยาศาสตร์มาเชื่อมโยงพุทธศาสตร์ ผมว่าสนุกมากๆนะ สรุปแล้ว <laughs> สรุปแล้ว รูปของสมอง ก็คือตัวนี้แหละครับนี่คือรูป ทีนี้ผมจะเอา anatomy มาโยงกันแล้วนะ ส่วนรูปที่พระพุทธเจ้าพูดถึงสมองคือนี้ทางอ่านนี้นะครับ มัทธเกมัทธลุงคัง เยื่อในสมองศีรษะถ้าพูดเป็นบาลี น้ำหนักประมาณ2กิโล น้ำหนักประมาณสัก2กิโล นะครับต้องการเลือดขึ้นไปเลี้ยง 25% ของร่างกายมนุษย์ ในสมองนี้ ในส่วนรูปนี้มีเซลล์ถ้าส่องกล้องไมโครสโคปลงไป เห็นเซลล์อีกเป็นแสนล้านเซลล์เฉพาะเซลล์สมองอย่างเดียว แต่ละเซลล์เชื่อมโยงไปทั่ว นี่คือส่วนของรูป ในส่วนของนาม ในส่วนของนาม ของพระพุทธเจ้าคือ เวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณ มี4อัน นะครับเวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์หรือเฉยๆ ถ้าจะให้ผมประมาณว่าความรู้สึกนั้นเวทนานั้นอยู่ตรงไหนในสมอง นะครับ เขาจะแปลผลบริเวณ parietal lobe กับ frontal lobe นี่แหละครับความรู้สึกสุขทุกข์ของคนมันจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับ นะ เวทนา สัญญา ความจำล่ะอยู่ที่ไหน ความจำระยะไกลๆนะเช่นคนแก่จำสมัยเด็กๆได้ มันก็กระจายอยู่แถวๆนี้แหละครับทั้งหมดนี่แหละครับเหมือนกันแต่มีความจำระยะใกล้ๆนะความจำระยะใกล้ๆเนี่ยจะอยู่อีก part หนึ่ง นะครับ อยู่ที่เขาเรียกว่า hippocampus limbic system นะ limbic system นะครับจริงๆ limbic system นี้ต้องพูดว่ามันก็ควบคุมพฤติกรรมด้วยส่วนหนึ่งนะ แล้วก็ limbic system เนี่ยมันมี part ที่เกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะแล้วถ้าพูดเยอะเพื่อนจะงงแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็มีพวก amygdala มี hippocampus นะ ถ้าชี้ในสมองมันจะอยู่แถวๆประมาณแถวๆแถวๆนี้นะครับ อันนี้ก็คือ limbic system เป็นความจำระยะสั้นคือสัญญาในระยะสั้นๆนะครับ เวทนาแล้วสัญญาแล้วสังขารนะสังขารตัวคิดปรุงแต่งของมนุษย์ ตัวคิดปรุงแต่งของมนุษย์อยู่ที่ไหน นะก็อยู่ parietal frontal อยู่ดี parietal frontal นี่แหละตัวสังขารตัวคิดตัวปรุงตัวแต่ง นะฮะตัวคิดตัวปรุงตัวแต่ง วิญญาณ วิญญาณเนี่ยนะในทางศาสนาพุทธก็จะแบ่งออกเป็น5นะครับ5หรือ6ก็ไม่รู้ถ้าเอามโนวิญญาณด้วยก็คือความคิดที่ปรุงขึ้นมาก็คงจะเป็น6แต่ว่าเอาแบบกายสัมผัสแล้วกันนะสัมผัสทางร่างกายนะครับก็มาแปลผลที่ parietal lobe สัมผัสทางเสียงโสตะนะทางจมูกก็แปลผลที่ temporal lobe สัมผัสทางตาก็อยู่ที่ occipital lobe อะไรอีกล่ะลืมอะไรไปอันหนึ่ง <laughs> วิญญาณ ตาหู ตาหูจมูกตานี่อยู่นี่นะหูจมูกลิ้นชิวหานี่ก็เข้ามาทางนี้ทางแต่ชิวหานี่ส่วนใหญ่จะไปทาง brain stem อ่ะ โอ้ nerve 9 nerve 10มันมาที่ก้านสมองยังไม่ได้พูดถึงก้านสมองเพื่อนก็เลยอาจจะนึกไม่ออก แล้วไม่แต่ก้านสมองก็อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะบอกไปเลยแล้วกันนะอยู่แถวนี้แถวนี้นะถ้าผมหันสมองด้านในออกนะครับเราจะพบโอ้โห part นี้เต็มเลยอ่ะนะอีกเต็มเลยแต่พูดถึงวิญญาณทางชิวหาวิญญาณก่อนแล้วกันนะครับชิวหาวิญญาณเนี่ยมันจะเข้ามาก้านสมองที่ส่วนที่เขาเรียกว่า medulla นะครับ medulla ตรงนี้นะ แถวๆนี้นะครับก้านสมองแบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็คือ midbrain medulla pons แล้วก็ medulla oblongata นะมี3ส่วนนะ midbrain เผื่อใครที่เรียนวิทยาศาสตร์อยู่ ก้านสมองมี midbrain มี pons แล้วก็มี medulla oblongata นะครับ ไอตัวชิวหาวิญญาณเนี่ยเข้ามาทาง medulla oblongata โอเคนะครับ เพราะมันเป็น nerve 9 nerve 10เส้นประสาทคู่9คู่10นะมันจะเข้ามาทางนั้นนะครับ วิญญาณครบแล้วเนาะ โอเคครบละนะ ตาหูจมูกลิ้นร่างกายสัมผัสบางคนจะนับมโนด้วยก็คือเป็นความคิดที่ปรุงแต่งขึ้นมาเองนะครับ อ้าวไหนๆกลับข้างมาให้ดูสมองด้านนี้แล้ว นะ สมองเนี่ยสองฝั่งจะเชื่อมกันนะครับฝาซ้ายเนี่ยมีหน้าที่เชื่อมกันนะครับเขาต้องเชื่อมกันเขาจะเชื่อมกันด้วย part หนึ่งของสมองเขาเรียกว่า corpus callosum corpus callosum จะเชื่อมสมองข้างขวาข้างซ้ายเพื่อให้ทำงานสอดประสานกัน ผมจะหยิบสมองอันนี้ยื่นมาให้มือนี้เนี่ย ต้องผ่าน corpus callosum เป็นการเชื่อมสมองด้านขวาด้านซ้ายกัน นะครับสงสัยพูดก้านสมองไม่ทันพูด cerebellum ไม่ทัน ถ้า <laughs> อยากฟังต่อ จะพูดให้ฟังใน part ที่3ก็ได้ <laughs> เพราะมัน จะยาวเกินไป นี่เป็นการ เอาเรื่องของวิทยาศาสตร์ มารวมกับพุทธศาสตร์ อธิบายรูป รูป สัญญาสังขารวิญญาณเวทนา รวมกันให้หมด นะครับโดยกายวิภาค เอาให้เห็นภาพให้ชัดเจนนะ คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นคลิปแรกในโลกมั้ง <laughs> ที่พูดอย่างนี้นะครับก็ฝากแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ทั้งหมดที่ผมพูดมาเป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์สังเคราะห์เองทั้งสิ้นนะครับโดยเอาสองศาสตร์นี้มาผนวกกัน ถูก 100% หรือเปล่า บอกตรงๆไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าถูกต้อง 100% หรือเปล่า แต่ว่าเท่าที่ผมคิด ด้วยปัญญาของผม มันคือสิ่งเหล่านี้แหละ คือประมาณที่เล่าให้เพื่อนๆฟัง ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมครับ ผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่ง ท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ